เขาบอกว่าเป็นเนื้อเสือร้องไห้ แต่ผมชิมผมคิดว่าเป็นเนื้อไอ้ วันที่เราเดินผ่านมาฮาลาล หลันโชมีอาหารแนวก๋วยเตี๋ยวดึงมือเข้ามาแล้วมันก็มีน้ำซุปแบบให้เลือกว่าเป็นอะไรบ้าง เสร็จแล้วก็มีเส้นจะเอา super thin thin thicker หนาไปเรื่อยๆหนาไปเรื่อยๆแล้วมาเจอนี่เลยคุณตาล เจี๊ยะเจี๊ยะนะครับ อันนี้น่าสนใจเหมือนกัน อันนี้เป็นแกะย่างใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนพริกไม้เนี่ยขนาดเท่ากับตะเกียบเห็นไหมเอาตะเกียบวางเนี่ยเท่ากับตะเกียบลองชิมดู อร่อยเพราะแกะย่างอร่อยแต่ผมว่าน่าจะเค็มกว่านี้หน่อยนึงผมว่ามันจืดไปนึงแต่ว่าแกะย่างมันหอมอยู่แล้วล่ะมีเผ็ดหน่อยเพราะว่าเนี่ยเห็นปะ มันจะมีพริก หน่อย อันนี้ถ้วยมาแล้ว หนึ่งถ้วยคุณตาลเอาไปประกบหนะครับอยากจะรู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนถ้วยที่ผมวัดได้ เกือบเท่าหน้าคุณตาลนะ ความลึกนี่ลึกเหมือนกันนะครับลึกเกือบเท่ามือดูน่ากินเหมือนกันนะครับผมยังเดี๋ยวของผมยังไม่มาเขามีเนี่ยเส้นอันนี้เส้นหนาหน่อย เสร็จแล้วก็มาเป็นเส้นแบบเส้นเล็กนี่เป็นอีกเส้นหนึ่ง ที่มันหนาขึ้นไปนี่ประมาณสักนิ้วก้อยแล้วขยับขึ้นไปเรื่อยๆอันนั้นเส้นจะเป็นเหมือนอุด้งนิดนึงกลมช้อนแบบ ลึกแบบโบราณ ต้องดูอาการหน่อย
Go tete, I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, ting ning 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 ning.
โอเคป่ะ
A few moments later.
โอเคของผมมาละของผมเนี่ยพูดง่ายๆผมมาเส้นปานกลางดึงกลมแล้วก็เส้นประมาณ1 ใน 3ของนิ้วก้อยแล้วก็เนื้อที่ให้เนี่ยตามที่เขาพูดมาเนี่ย ก็คือเนื้อเสือร้องไห้ตุ๋นใส่น้ำมันพริกเสฉวนหัวหอมแล้วก็ผักชี นะครับโอเค เดี๋ยวผมลองชิมน้ำดูนะเมื่อกี้คนแล้ว โอเคนะผมว่า ลองเส้นดู อร่อยเนื้อโอเคเอ้ยเส้นโอเค เนื้อ เขาบอกว่าเป็นเนื้อเสือร้องไห้ แต่ผมชิมผมคิดว่าเป็นเนื้อไอ้น่องลายนะไม่น่าเสือร้องไห้เหมือนที่เขาพูดนะครับ โอเค ยอม นะครับก็เอาเป็นว่า อร่อยใช้ได้น้ำซุปโอเคเส้นโอเคเนื้อผมว่าผิดคำพูดนิดนึง นะครับ
ยอมคืออะไร
ยอมแดกเข้าไปจ่ายตังค์ไปแล้ว